มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลคอมเมนต์สนั่นตามสูตรสำเร็จไวกว่าเพื่อนบ้าน หลังรัฐบาลนั้นชื่นชม ROCKSTAR โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ไทย เยาวชนไทยตัวอย่างมีสำนึกรักบ้านเกิด เรียกว่าเป็นประเด็นทำเอาชาวเน็ตเดือดกันแบบสุดๆนะคะ หลังจากที่ตัวแม่ของวงการอย่างลิซ่า หรือลลิสามโนบาล ได้มีการปล่อยผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก ในนามของต้นสังกัดใหม่ที่ตัวเองนั้นเป็นผู้บริหาร กับเพลงที่มีชื่อว่า ROCKSTAR ซึ่งหลังจากที่ปล่อยผลงานออกมาได้ไม่นานนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับแบบถล่มทลายจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ ผ่านไปเพียงแค่ 1 วัน ยอดวิวก็ทะลุ 30 ล้านแล้วนะคะ และนอกจากความแซ่บของลิซ่าอีกหนึ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ อย่างมากก็คือ 90% ของ MV เพลงนี้ ถูกถ่ายทำขึ้นที่ประเทศไทย ทั้งถนนเยาวราช โรงหนังออสการ์เพชรบุรี 39 ห้างนิวเวิลด์และอื่นๆ อีกหลายที่ค่ะ จนทำให้แฟนๆ พากันแห่ตามรอยไปถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากนะคะ อีกทั้งคนที่อยู่ใน MV รวมไปถึงแดนเซอร์ทั้งหมดก็ยังเป็นคนไทยอีกด้วยค่ะ แต่แล้วดูเหมือนว่าจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนางรัดเกล้า อินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมากล่าวชื่นชมลิซ่า ว่าลิซ่าเองทำเป็นการยกระดับแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยว ดึงดูดผู้คนทั่วโลกให้หันมาสนใจการท่องเที่ยวในเมืองไทยมากขึ้นทำให้แฟนคลับแล้วก็คนรักลิซ่าตามรอย MV มาที่ย่านเยาวราช ซึ่งตอนนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในประเทศไทย ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมลิซ่าที่มีความเป็นเยาวชนไทยตัวอย่าง มีสำนึกรักบ้านเกิด ไม่เคยลืมที่จะใช้ทุกโอกาสในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เช่นครั้งนี้ที่เลือกใช้โลเคชั่นและผู้เกี่ยวข้องชาวไทย เป็นโอกาสแสดงศักยภาพของไทย และเป็นการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทย สอดคล้องกับทิศทางและนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ